สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับอดีตของบุ๊กที่กำลังจะได้มีการเปิดเผยออกมาและมันเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวน่าสนใจที่ว่าอดีตพวกนั้นมันอาจจะมีจุดเชื่อมโยงกับอดีตนามิซึ่งมันอาจจะได้มีการเปิดเผยเนื้อหาในภาคเอลบาก็เป็นได้ ซึ่งนั้นก็เพราะว่าจากเนื้อหาเอลบาในปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องราวที่เราได้เห็นว่าที่เอลบาฟมันมีการปูทางเกี่ยวกับเรื่องราวอดีตกุนโกะและก็บุ๊กซึ่งพวกเขาอาจจะมีเรื่องราวการเชื่อมโยงกันในอดีต และนั่นก็จะเป็นเรื่องราวปมปริศนาที่มันน่าสนใจว่ามันเนี่ยจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวในภาคเอลบาฟแล้วก็เรื่องราวพวกนั้นนะฮะมันจะได้มีการเชื่อมโยงไปสู่เรื่องราวที่กอดวาเล่ในปัจจุบันเพราะว่าที่กอดวาเล่แล้วก็จะได้เห็นนะว่ากุนโกะเธอนั้นก็จะได้มีการอยู่ที่นั่นเหมือนกันใช่ไหมฮะ โดยที่กอดวาเล่นั้นก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าสถานที่แห่งนั้นเนี่ยมันคือการจัดงานการล่าของมังกรฟ้าที่มันจะได้มีการจัดขึ้นในทุกสามปีอะไรแบบนี้ และนั่นก็หมายความว่าการล่าแบบกอดวาเล่เนี่ยมันมีการจัดขึ้นและก็ได้มีการเกิดขึ้นมานานแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าเรื่องราวเกี่ยวกับกุนโกะและก็บุ๊กมันจะมีเรื่องราวที่มันเชื่อมโยงเกี่ยวกับกอดวาเล่อะไรแบบนี้หรือไม่ เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าประเทศของบุ๊กเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เหมือนกับกอดวาเล่อะไรแบบนี้เหมือนกันก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าในสมัยอดีตบุ๊กเขานั้นเป็นอัศวินของอาณาจักรหนึ่งแต่ว่าเขาเนี่ยก็กลับมาเป็นโจรสลัดแล้วก็ไม่รู้นะว่ากุนโกะที่อยู่ที่อาณาจักรนั้นเธอยังไม่ตายอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งนั่นก็จะเป็นไปได้สองทางนั่นคือข้อแรกบุ๊กเนี่ยเขานั้นออกมาเป็นโจรสลัดก่อนที่กุนโกะนั้นจะถูกพาตัวไปใช่ไหมฮะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือบุ๊กเนี่ยเขานั้นอาจจะออกมาทำภารกิจหรือว่าอะไรบางอย่างแต่ว่าในตอนที่เขานั้นกลับไปที่อาณาจักรเนี่ยเขานั้นอาจจะกลับไปที่อาณาจักรนั้นในตอนนั้นอาณาจักรของบุ๊กอาจจะถูกทำลายไปแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ และที่คิดว่าอาณาจักรของบุ๊กอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เหมือนกอดวาเล่เนี่ยนั่นก็เพราะว่าด้วยเหตุการณ์ที่กุนโกะเธอนั้นกลายเป็นอัศวินเทพแล้วก็ไปอยู่ท่านอิมเรื่องราวพวกนี้อาจจะหมายความว่ากุนโกะเธอนั้นได้กลายเป็นอัศวินเทพในเหตุการณ์ครั้งนั้น หรือแม้กระทั่งเรื่องราวที่ว่ากุนโกะเธอนั้นอาจจะกลายเป็นรางวัลเหมือนกับชักกี้ในตอนล่าสุดจนมันทำให้เธอนั้นกลายเป็นสมาชิกของมังกรฟ้าเพราะว่าเราก็จะได้เห็นว่าความทรงจำกุนโกะเนี่ยมันดูจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์พอในตอนแรกนะฮะดูเหมือนว่ากุนโกะนั้นจะจำบุ๊กไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจนะว่ากุนโกะอาจจะเจอเหตุการณ์ที่เหมือนกอดวาเล่ที่บ้านเกิดของเธอเพราะว่าเรื่องราวพวกนี้มันก็จะเชื่อมโยงกันพอดีนะฮะที่ว่าทำไมจู่ๆเรื่องราวอดีตของบุ๊กมันถึงได้มีเรื่องราวกุนโกะที่เป็นตัวเชื่อมมันเนี่ยก็ดันเกิดขึ้นที่เอลบาฟที่มันได้มีการเชื่อมโยงไปสู่กอดวาเล่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าคิดนะว่าการที่เหตุการณ์พวกนี้มันบังเอิญขนาดนี้เนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของบุ๊กแล้วก็กุนโกะมันจะได้มีการเชื่อมโยงไปสู่เรื่องราวที่ว่าอาณาจักรของบุ๊กมันจะเกิดเหตุการณ์ที่เหมือนกอดวาเล่อะไรแบบนี้หรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าอดีตของบุ๊กมันอาจจะมีเรื่องราวที่มันเชื่อมโยงกับอดีตนามิอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าอย่าลืมนะว่านามิพวกเธอนั่นคือเด็กกำพร้าที่ถูกเบลเมลนั่นเก็บมาเลี้ยงและเราก็ยังไม่รู้นะว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของนามิเนี่ยพวกเขานั้นเป็นใครแล้วก็มาจากไหน แต่ว่าจากเนื้อหาที่กอดวาเล่เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่บอกนะว่าการล่ามนุษย์มันคือเหตุการณ์ที่จัดขึ้นในทุกสามปีอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งล่าสุดที่เรารู้กันนั่นคือเหตุการณ์เมื่อสามสิบแปดปีก่อนนั่นคือเหตุการณ์ที่กอดวาเล่อะไรแบบนี้และถ้าเกิดเผ่ามังกรฟ้าน่าจัดงานล่าแบบนั้นมาตลอดเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเหตุการณ์การล่าพวกนั้นมันก็จะเกิดขึ้นในทุกสามปีละมันนะฮะก็น่าจะมีผู้เคราะห์ร้ายที่ได้มีการเกิดขึ้นในทุกสามปีใช่ไหมฮะ ซึ่งในตอนนี้นามินั้นมีอายุยี่สิบปีพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนามิเนี่ยก็จะเกิดขึ้นมาเมื่อยี่สิบปีก่อน และถ้าเกิดว่าเรานับย้อนกลับไปที่สามปีเนี่ยเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบหก ยี่สิบเก้า สามสิบสอง สามสิบห้าแล้วก็สามสิบแปดปีก่อนที่ได้มีการเกิดกอดวาเล่ขึ้นมาเนี่ยเรื่องราวพวกนี้นี่ก็จะหมายความว่าในปีที่นามินั้นเกิดมานะฮะมันก็จะมีเหตุการณ์การล่าของเผ่ามังกรฟ้านั้นเกิดขึ้นเหมือนกัน และนี่คือประเด็นที่น่าสนใจนะว่าเกาะที่โบนั้นเคยอยู่เนี่ยกับเกาะที่นามินั้นเกิดขึ้นมาสองเกาะนี้นะฮะจะเป็นเกาะที่มันเกิดการล่าเหมือนกับกอดวาเล่อะไรแบบนี้หรือไม่ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็จะหมายความว่าอดีตของบุ๊กและก็นามิอดีตทั้งสองคนนี้เนี่ยอาจจะได้มีการเชื่อมโยงกันก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าก็น่าเสียดายที่เนื้อหาในอดีตเนี่ยมันได้มีการบอกไว้นะคุณเบลเมลเธอนั้นเก็บพวกนามิมาจากการต่อสู้โจรสลัดในอดีตเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสน้อยหน่อยที่เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกอดวาเล่อะไรแบบนี้ยกเว้นแต่ว่าเรื่องราวในครั้งนั้นจะเป็นเรื่องโกหกหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวการล่าในครั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะมีโจรสลัดเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกอดวาเล่อะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นจากเบาะแสพวกนี้มันก็เลยน่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมโยงเหตุการณ์ของบุ๊กแล้วก็นามิในอดีตอะไรแบบนี้หรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตในหาคลิปใหม่ของเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ